ปกป้องอาณาเขตประเทศไทยร่วมกันปฏิเสธอำนาจศาลโลก การนำเรื่องไทยกัมพูชาขึ้นศาลโลกโดยไม่ได้รับความยินยอมจากประชาชนคนไทยโดยตรง ศาลโลกจึงไม่มีสิทธิ์แทรกแซงคนไทย ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามศาลโลกหนึ่งเสียงของท่านปกป้องอาณาเขตไทยได้ ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมพลังรวบรวมรายชื่อปฏิเสธอำนาจศาลโลก ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสี่ปนฝคลองกลุ่มกทม หนึ่งศูนย์สองสี่สี่ แฟกซ์มาที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง โทรศัพท์แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะพร้อมกับแขกรับเชิญของดิฉันค่ะคุณหนึ่งแก่นบุญรอดค่ะสวัสดีค่ะคุณหนึ่งแก่นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ก็เชื่อว่าเมื่อวานค่ะคุณหนึ่งแก่นก็จะมีภาพที่ปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะคงจะมีความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกเปรมปรีกันมากนะคะกับภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะรวมถึงสมเด็จพระอ่าขอโทษค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะทั้งสองพระองค์ค่ะเสด็จออกมาณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาค่ะ กรมหลวงราชนครินทร์ขอโทษนะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้นสิบสี่อาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะเป็นภาพนี้นะคะที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะก็ทั้งสองพระองค์นะคะพร้อมด้วย อ่าพร้อมด้วย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ค่ะออกมาเพื่อที่จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรสเมื่อวานนี้นะคะก็ทำจัดขึ้นเมื่อประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะทุกๆคนก็คงจะมีความปิติยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มกันมากพี่หนึ่งกันได้ติดตามเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ก็เมื่อทราบข่าวครบรอบ
เมื่อวาน
หกสิบสอง
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ของราชาภิเษกสมรสเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ปลื้มปิติไม่น้อยนะครับแหม
ค่ะ ค่ะ
คู่ชีวิตคู่ครองอยู่กันมาถึงขนาดนี้นะฮะแล้วก็พูดก็พูดนะฮะเป็นกษัตริย์ที่มีอะไรนะฮะ
ค่ะ
สมรสอภิเษกสมรสมาถึงหกสิบสองปีนี่น่าชื่นใจนะแทนคนไทยทั้งปวงด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะประชาชนคนไทยก็ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ
สุขภาพพลานามัยของท่านก็ใช
ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
่ค่ะ
อืม
สีหน้าทุกอย่างประชาชนชาวไทยก็คงจะปลาบปลื้มมากๆนะคะ
อืมครับ
ก็กลับมาเรื่องของเราค่ะเรื่องที่จะพูดคุยกันในรายการสู้เพื่อบ้านเมืองวันนี้ค่ะก็จะสังเกตได้ว่าพี่หนึ่งแก่นของเรานะคะก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยไปเกือบเดือนเหมือนกันใช่ไหมคะที่เดินทางต่างประเทศตลอดเลยไปนานแค่ไหนคะ
เกือบเดือนครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณยี่สิบห้าวันนะฮะ
อืมเกือบเกือบเดือนเลยนะคะ
คือไปตั้งแต่วันที่ อ๋อ ไปตั้งแต่ยี่สิบวันไปตั้งแต่วันที่ห้านะฮะ
ค่ะ
แล้วกลับวันที่ยี่สิบห้า
อืมยี่สิบวัน
ก็คิดว่าหนีหนีลมร้อนได้แล้ว
ค่ะ
ที่ไหนได้กลับมาเจอ
ร้อนหนักเลย
ลมร้อนเข้าอย่างจังเลยโอ้โหใหญ่พูดเพราะเราไปเจออากาศเย็นๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่เจออากาศเย็นๆแล้วก็มาเจออากาศร้อนเนี่ยนะฮะ
ร้อนทั้งอากาศร้อนทั้งสถานการณ์ด้วยนะคะคุณหนึ่งแก่น
อ่า อ่าบ้านเมืองก็ร้อนด้วยนะครับแบบแบบอืมมัน
ใช่ ค่ะ
มันต้องปรับตัวเพราะว่าเวลาไปต่างประเทศที่มีระยะเวลาที่ห่างกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ห้าชั่วโมงไปต้นไปร่างกายเราก็ปรับยากแล้วผมเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อโดยหลักเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยปรับร่างกายยากอย่างไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยฮะ
ค่ะ
ไปบางบางเมืองบางรัฐนี่ใช้เวลามันกลับห้าสิบสองชั่วโมง
อื
เรากลับหัวกลับหาง
มใช่ค่ะ
กว่าจะปรับที่นั่นได้ก็ต้องสามสี่วัน
กลางวันกลางคืนกลางคืนกลางวันเลยนะคะ
ใช่กว่าจะปรับได้ตั้ง สามสี่ วัน
ค่ะ
กว่าจะกลับมาเมืองไทยก็ สามสี่ วัน นะโชคดีเมื่อกลับมาที่ที่เมืองไทย
กว่าจะเข้าที่
ก็พอดีพอพอมาถึงสามทุ่มกว่าเนี่ย เสร็จแล้วก็ หาอาหารเพราะไปเซาท์แอฟริกาฮะคือ แอฟริกาใต้อะฮะ
ค่ะ
หาอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยโดยเฉพาะนักมังสวิรัติอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
มันมันต้องทดแทนด้วยมันส่วนใหญ่เป็นขนมปังอะฮะไข่ดาวแล้วก็
อืม
โชคดีผมเตรียมน้ำพริกไปบ้างนะฮะ
ค่ะ
น้ำพริก คราวนี้ไปทานข้าวที่แอฟริกาใต้ข้าวบ้านเขาข้าวบ้านเราเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
อ่าแตกต่างกันเลยเนื้อหยาบนะฮะไม่มีความหวานไม่มีต่างๆต่างๆโอ้แบบค่อนข้างจะลำบากพอกลับมาปุ๊บก็โหยหาอาหารไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อคุณพัชชาคือพูดตามจริงนะฮะผมไปครั้งนี้เนี่ย เอ่อมันเป็น ผมสนใจเรื่องวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม มันเป็นเรื่องที่แปลกก็คือว่า
ยี่ยี่สิบวันนี้คุณหนึ่งกันไปที่ไหนมาบ้างคะ
คือ ช่วงแรกเนี่ยไปไปไปที่ประเทศแอฟริกาใต้
ค่ะ
พอไปถึงแอฟริกาใต้นอนคืนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางไปนามิเบีย
อื
ประเทศนามิเบีย
มค่ะ
แล้วก็ไปอยู่นามิเบียอยู่สี่ ห้าคืนนะฮะ
ค่ะ
แล้วกลับมาพอกลับมาปุ๊บมานอนที่ โจฮันเนสเบิร์ก
ค่ะ
ที่นั่นเขาเรียกโจเบิร์กโจเบิร์กผมขออนุญาตใช้คำนี้โจเบิร์กนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอจากโจเบิร์กขึ้นมาปุ๊บมาที่แซมเบียฮะ
ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่แซมเบียก็สามคืนสองคืนกับสามวัน นะครับแล้วก็กลับมาพอกลับมาปุ๊บก็
ค่ะ
เดินทางจากโจเบิร์กฮะนั่งเครื่องบินมาที่เมือง
ค่ะ
พอร์ตอลิซาเบธเป็นเมืองชายฝั่งมหาสมุทรนะครับแล้วก็เช่ารถเบนซ์ตู้เนี่ยครับขับรถมาด้วยกัน
ค่ะ
สี่ห้า คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงว่าสะดวกสบายนะครับตรงจุดเนี่ยฮะ
ค่ะ
ว่าเมื่อผมกลับจากจากเซาเนี่ยฮะพอมาถึงปุ๊บมาถึงบ้านเราก็สามทุ่มกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ก็อยากจะทานอาหารให้แบบ
อาหารไทย
แบบแบบอาหารไทยโดยเฉพาะผมชอบทานแกงป่า
ค่ะ
ก็เลยไปหาร้านอาหารที่ต้องเป็นห้องแอร์เย็นๆนะเพราะว่ามาถึงปุ๊บมันร้อนนะฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ร้อนมาก
เพราะว่าที่เซานั้นอุณหภูมิประมาณยี่สิบสอง
อืม กำลังสบายนะคะ
อ่าคือตั้งแต่แปดถึงถึงยี่สิบสองอะฮะ
ค่ะ
งั้นอากาศถือว่าแบบแบบ happy มากอะฮะ
ค่ะ
งั้นเมื่อมาถึงปั๊บสามทุ่มกว่าก็มันอากาศร้อนเจอ ตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มอุณหภูมิยังอยู่สามสิบสามองศานี่หนักนะสามสิบสี่องศาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาถึงปั๊บก็รีบไปหาอาหารโดยเฉพาะแกงป่าแล้วร้านนี้ก็ทำอาหารได้ถูกใจ
ค่ะ
โอ้พอเห็นปุ๊บเนี่ยข้าวหอมมะลินะแหมเห็นปุ๊บอย่าให้พูดเลยพอตักข้าวหอม
โหพูดแล้วอยากจะทานขึ้นมาเลยค่ะ
อ่า ข้าวหอมมะลิกับแกงป่าแล้วก็ไข่เจียวนี่คือ
ค่ะ เข้ากันมาก
อ่าแล้วก็มี ผมเนี่ยถ้าแวดวงในหมู่คณะที่ไปไหนกับผมอยู่เรื่อยผมเนี่ยเป็นคนขาดไอ้แม็กกี้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าไม่ทานน้ำปลา
ค่ะ
ก็ทานแม็กกี้กับพริกขี้หนูพริกขี้หนู ก่อนแกงจะมานี่พริกขี้หนูซีอิ๊วบีบมะนาวลงไปนิดนึงแม้จะแพงก็ตามมาใส่ข้าวสุกแล้ว
ค่ะ
คลุกร้อนๆเนี่ยฮะทานไปเรื่อยๆนะฮะแบบรอแกงพอแกงป่ามาปุ๊บเตะจมูกแกงป่ามันมันชวนให้ทานก็คือมันมีพริกไทยเม็ด
ค่ะค่ะ
มันมีกระชายใช่ไหมฮะถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่เห็ดแทนเนื้อสัตว์โอ้โหพอตักเข้าปากปุ๊บมันร้อนลวกเลยฮะมันทั้งร้อนแล้วทั้งเผ็ดไงฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดระยะหลังระยะหลังนี่ประมาณสักเดือนหนึ่งสองเดือนพยายามจะตัดเขาเรียกกิเลสนะฮะไอ้ความอยากเผ็ดอะเมื่อก่อนไม่เผ็ดไม่ได้
ค่ะ อืม
เคยไปสั่งอาหารเผ็ดๆเนี่ยแม่ค้าทำไม่เผ็ด
ค่ะ
ที่สุดเขาก็ทำสามครั้งเปลี่ยนนะฮะอย่างเช่นสั่งทำส้มตำเนี่ยแม่ค้าขอเผ็ดๆหน่อยนะ
อืม ค่ะ
เราทานแล้วก็เพื่อป้องกันการง่วงนอนพอทานไปคำปุ๊บไม่เผ็ดแม่ค้าเอาไปเผ็ดหน่อยสิแม่ค้าบอกค่ะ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 แล้วเราก็
ทำให้ใหม่อีก
ทำให้ใหม่พอทานปุ๊บแม่ค้าไม่เผ็ดขอให้เผ็ดๆหน่อย
โอ้โฮ
แม่ค้าก็ไปเติมพริกใส่อีกสองเม็ดเสร็จแล้วก็เราก็ทานอีกแล้วก็มันก็ไม่ถึงใจอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะทำแบบไหน แม่ค้าบอกกลัวทานไม่ได้ก็เลยบอกแม่ค้าถ้าไม่เผ็ดผมคืน
ค่ะ <chuckles>
นะกลัวทานไม่ได้เผ็ด ทานไม่ได้มันเป็นเรื่องของผมไม่เผ็ดมันเป็นเรื่องของคุณ
อา ใช่
นี่ความบ้าของตัวเองนะฮะที่สุดก็ก็ได้เผ็ดมา
ค่ะ
วันนั้นก็ปากเรียกว่าลวกปาก
ค่ะ
ลวกปากเลยทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะฮะข้างในอ่ะร้อนเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทานอาหารเผ็ดมานานนะถึงแม้ว่าเป็นเอ่อต้าฟูหูหนานที่ผมเอาไปก็ตาม
ปากเจ่อเลย <chuckles> ค่ะอืม ค่ะ
พอรุ่งเช้าก็ตื่นสายพอตื่นสายมาปุ๊บอยู่ๆอาจารย์ชัยวัฒน์ก็โทรมาบอกว่าอย่าลืมของนะ
ค่ะ
ผมบอกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไป นะ
ของ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันที่สนามบินเขาบอกเจอกันพรุ่งนี้ได้ไงวันนี้
ค่ะ
ฮะวันนี้ไปเวียดนามเออเขาบอกวันนี้ไปเวียดนามโทรมาตอนประมาณ
วันนี้เลย อ๋อ กลับมาก็เดินทางต่อเลย
โทรเราตื่นมาเนี่ยเอาเป็นเอาเป็นว่าอาจารย์ชัยวัฒน์ปลุกปลุกกันแล้วกันเพราะว่ากว่าจะได้นอนเนี่ยเที่ยงคืนกว่า
ค่ะ
เราอยากจะหลับไอ้มันคาบเกี่ยวกันอยู่ตรงจุดนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพอแปดโมงกว่าอาจารย์ชัยวัฒน์ปลุกเราก็บอกว่าโอเคเอาของเราบอกพรุ่งนี้โอเคเจอกันที่สนามบิน
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ได้ไงวันนี้เจอกันเจ็ดโมงฮะเราก็ตกใจเลยหาเท่านั้นเองก็รีบกุลีกุจุ
ค่ะ ก็เดินทางชีพจรลงเท้าต่อเลย
อ่ากุลีกุจอเลยพอรีกุกุกุจอทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บก็ไปไปส่งที่สนามบิน
ค่ะ
คราวนี้อยากทานอาหารอีกมันยังคาใจเพราะว่ามันยังร้อนปากต่างๆ
ค่ะ ยังค้างอยู่นะคะ
ใช่เขาพอเข้า
ยังไม่เต็มที่
เข้าไปเจอยายเมา
<chuckles>
ก็ในสนามบินก่อนที่จะไปเจอหมู่คณะนี่ปรากฏว่าแวบไปทานราดหน้าในสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
จานละสองร้อยบาท
ก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ
<laughs> ก็ไม่อร่อยก็โถผมทานก็ก็มีเห็ดนะฮะมีคะน้าก็เส้นท่านเองคือมีความรู้สึกว่าอยากจะทานเพราะว่าเราจากตรงจุดนี้ไปนานใช่ไหมครับคือถ้าวันนั้นอาจารย์ชัยวัฒน์ไม่โทรไป
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ไม่โทรไปเนี่ยเรียกว่า
จะแวะไปหาของกินกันก่อน
ถ้าเกิดไม่โทรไปผมก็ตกเครื่องเลย
อ๋อ อืม ใช่
ใช่เพราะว่าหนึ่งตื่นสายใช่ไหมฮะแล้วก็กะว่า
ค่ะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรด้วย
บ่ายๆ อ่าบ่ายๆจะไปเยี่ยมไปไปที่สวนนะฮะเพราะว่าจากตรงนั้นมานานเพราะว่าจะทำนู่นทำนี่อยู่พออาจารย์ชัยวัฒน์โทรไปแล้วตกใจอ่ะใช่ไหมฮะเมื่อไปเวียดนามเนี่ยคือผมเนี่ยไปฮานอยเนี่ยถ้าไปครั้งนี้ก็ครั้งที่สี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปครั้งนี้นะฮะเพราะล่าสุดในเมื่อผมไปสักสองปีที่แล้วสามปีสองปีที่แล้วอ่ะผมไปทางลาว ไปทางเชียงของ
ค่ะ
เชียงของข้ามไปห้วยทรายแล้วก็ไปทางเหนือแล้วก็ผมข้ามไปทางเดียนเบียนฟู คือผมเนี่ยอยากจะไปเดียนเบียนฟูเนื่องจากประวัติการต่อสู้
เพราะว่า ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ฝรั่งเศสแพ้เวียดนามนะฮะ
อื
โดยท่านลุงเขาเรียกลุงโฮเนี่ยฮะใช้คำพูดแบบนี้ลุงโฮจิมินห์นะฮะ
ม ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มือขวาของลุงโฮก็คือ นายพลหวอเวียนเกียบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะอายุมากแล้วเนี่ยนะครับคือในพลเนี่ยนะฮะก็เห็นบอกว่าไม่ได้ไปจบที่ไหนมาแต่เป็นนักสู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วนายพลหวอเนี่ยเขาเรียกว่านายพลหวอก็แล้วกันนะฮะนายพลหวอเนี่ยยกย่องคนไทย
เพราะว่า
เพราะคนไทยในเวียดนามไง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นชาวไทยดำ
อ๋อ
เป็นชาวไทยดำไทยดำการปลูกบ้านก็จะเป็นลักษณะทรงไทยดำ
ค่ะ
การแต่งกาย
ไทยดำก็คือไทยทรงดำเหรอคะ ใช่ไหมคะ
ไทยทรงดำ
ค่ะ
ที่เพลงเขาว่าสิบห้าปีที่ไซเฮาเสียดายเด
อืม ค่ะ
คือไทยดำ
ค่ะ
ที่เพชรบุรีก็มีไทยดำ
ค่ะ เขาก็จะแต่งชุดด้วยชุดสีดำทั้งหมด
อ่าจะไปมีแบบดำและเหลือง
ค่ะ
นะครับเป็นหลักนะฮะ ไอ้พลหวอนี่ยกย่องมากเลยเขาบอกว่ายุทธการที่ฝรั่งเศสแพ้ แพ้เวียดนามเนี่ย
เวียดนาม
ก็เพราะคนไทยดำ
ค่ะ
เมื่อผมไปตอนนั้นเนี่ยนะฮะพูดกันรู้เรื่องนะประมาณห้าสิบห้าสิบภาษาเนี่ย
เขาเขาใช้ภาษาไทยเหมือนกันเลยค่ะ
ภาษาไทยดำ
อ๋อ
ผสม ผสมฮะเราใช้สื่อภาษาเนี่ยผมไปดูเอ่อที่หลุมขุดของเอกหลุมเพาะนะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ของชาวชาวฝรั่งเศสฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่ชนะ ฝรั่งเศสในพลวอก็บอกว่าประวัติศาสตร์ก็มีบันทึกไว้นะว่าทั้งผู้หญิงก็เรียกว่าใจเด็ด
ค่ะ
คนคนคนไทยดำเนี่ยใจเด็ดโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะฮะรวมตัวกันเนี่ยฮะโดยเฉพาะเขาเรียกว่าผูกระเบิด ระเบิดเนี่ยติดตัว
อืม
แล้วก็เดินอ่ะเดินไป
เหมือนพลีชีพอย่างนั้นเหรอคะ
อ่าอ่าเสร็จแล้วก็ พอเขายิงมาปุ๊บก็ใช้ใช้ระเบิดหลบนะฮะ
ค่ะ
พอไปใกล้ๆปุ๊บเนี่ยก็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 ดึงระเบิดนะฮะ
อืม
คนไทยดำแบบนี้เลยนะ
อืม
แบบนี้เลยแล้วก็พอมันระเบิดตุ้มฝรั่งก็ตายเยอะอะฮะ
ค่ะ
เวลาเขายิงมาเขาจะเจอระเบิดนะฮะแต่ก็ก็มาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอะไรเงี้ยใช่ไหมก็จะถูกเหล็กไปก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็เมื่อถึงใกล้ๆฝรั่งที่อยู่เป็นกลุ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีร่องรอยมาเลยนะเขาบอกนี่ชี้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 ผมอยากไปดูนั้นแล้วก็ดูอนุสาวรีย์
ค่ะ
แล้วก็ที่สุดปุ๊บเขามีอนุสาวรีย์ของคุณผู้หญิงสุภาพสตรี
ค่ะ
เนื่องจากว่า ทางฝรั่งเศสเอาเครื่องบินไปถล่ม สะพาน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทางฝ่าย ทางฝ่ายทหารเวียดมินเวียดกงเนี่ยฮะไปไม่ได้ สตรีชาวชาวเวียดนามคือคือไทยดำเนี่ยนะครับ
ไทยดำ ค่ะ
แบบ ทำงานแทนสุภาพบุรุษนะฮะเอาม้าเนี่ยไปเทิร์นศีรษะแต่ละคนแต่ละคนนะฮะนึกออกไหมฮะแล้วให้รถวิ่งผ่านไป
อืมค่ะ โอ้โห
เป็นไง